สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro และก็เกม CaBAL Mobile InfiniteCombo นะครับอยู่กันกับซีรีส์ลุ้นของยามเช้า อี พี ที่ ยี่สิบสาม นะครับวันนี้จะมีการเปิดกล่องเทียนด้วยนะครับนอกจากลุ้นของแล้วก็ต้องได้เปิดกล่องเทียนด้วยลุ้นกล่องด้วยนะ <laughs> ทั้งสาม ไอ ดี เลยนะครับน่าจะได้ ไอ ดี ละประมาณ สิบ ยี่สิบ กล่องนี่แหละนะครับโดยประมาณนะ นะมาลุ้นกันที่ ไอ ดี แรกเลยละกันนะครับ ไอ ดี แรก ตัวนี้นะครับ ลุ้นกำไรก่อนอันดับแรกลุ้นกำไรก่อน น่าจะไม่ได้นะ ไม่ได้จริงๆเว้ย <laughs> ไม่ได้จริงๆนะครับโอเคนะครับ ไอ ดี แรกไม่ได้เดี๋ยวว่าเราจะไปลุ้นลุ้นของกันต่อนะครับ มาลุยนะครับ ไหนล่ะ Halloween Candle ตัวนี้มีอยู่ แปดสิบหก นะครับ แปดสิบหก อันก็แลกได้กี่กล่องวะเนี่ย สิบเจ็ด กล่องนะครับไปลุยเลยนะฮะ โอ้ยาเพียบเลย <laughs> เฮ้ยได้ขัดเสกมาหนึ่งนะครับแล้วก็ผลเงินอันหนึ่ง ก็ จะบอกว่าได้อยู่ก็ได้อยู่แหละนะครับได้ขัดเสกอันนึงแล้วก็ขนเงินอันนึงเนาะนอกนั้นก็ยาล้วนแล้วก็มีแหวน birthday ด้วยนะครับหนึ่งวันเนาะ โอเคนะครับสำหรับ ไอ ดี แรกก็ ก็ก็พอได้เออก็พอได้แล้วกัน ไปลงต่อนะครับ ต่อไป ไอ ดี ที่สองนะครับ ลุ้นเสร็จกำไรก่อนนับแรก โอ้โหไม่ได้เลย <laughs> สอง ไอ ดี ไม่ได้เลยนะครับ แล้วมีแต่หินแดงซะส่วนใหญ่ด้วยนะดันนี้ ไม่เป็นไรเราจะไปลุ้นเอาของดีที่กล่องเทียนนะ เราไม่ได้ซีเรียสมาก ไม่ได้กำไรแต่ว่าได้ของดีที่กล่องเทียนก็โอเคฮะ ไอดีนี้ เก้าสิบสาม อันนะครับ ได้สิบแปดกล่องนะ เปิดเลยนะ ไป แฟน birthday นะครับ ยาขัดกา โอ้ my god ได้ birthday สอง สองอันนะ สองวง แต่ว่าได้ขัดกานะ ไอดีนี้ ไอดีนี้ไม่ผ่านนะ โอ้แย่มากนะ แย่มาก เพราะว่า มันไม่ได้อะไรดีๆเลยอะมีขัดกา ขัดกระเดียนไม่มีราคาด้วยนะครับ ไป ไปบอทต่อนะ ไอดีนี้ไม่มีพรีเมียมด้วยนะครับ และ ไอ ดี สุดท้ายครับ ไอ ดี หลักเราเนี่ย ไอ ดี หลักเราก็ยังมาลงบอลเขียว <laughs> เพื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> เพราะว่าได้ดันจากไอ้นี่เยอะนะครับ ได้ดันจากเขาเรียกว่าอะไรนะ จาก กล่องกล่องเงิน หนึ่ง เอ็ม เยอะนะครับ ก็เลย มาเคลียร์ดันออกนะครับ ผม เหลือไว้แค่ดันเขียวกับดันเทมปัสเนาะ คือครบทุกตัวละครแล้วนะครับ ไม่มีที่เก็บแล้วก็ได้เลิกเปิดไปเฉยๆนี่แหละนะครับ ตอนนี้ก็เคลียร์ดันไล่เคลียร์ดันเขียวก่อน อาจจะเคลียร์ได้ประมาณวันละกี่ กี่กี่อันวะ <laughs> คงเคลียร์ได้ประมาณวันละร้อยอันได้นะฮะ นี่เป็นของเดิมนะ ของใหม่จะเริ่มจากหน้านี้ โอเคนะครับ เจอกำไรแล้วหนึ่งอันนะครับ แล้วก็มี ชาคามขี้สิบหกขายไม่ได้อยู่แล้วนะ กำไรหนึ่งอันยังหนึ่งอันอยู่นะ สองอันสิ โอ้โหได้แค่สองอันเดียวเองนะ โอ้ my god นี่ตัวหลักลงไปเยอะมากเลยนะ แต่ได้แค่อันเดียวนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปลุ้น กล่องเทียนกันนะครับ ตัวหลักได้มาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสามอันนะครับ ตัวหลักได้เยอะนะ เพราะว่ามันลงเร็วนะครับ เคลียร์มอนเร็ว อาร์วินแคนเดิล ให้แลกได้ทีละยี่สิบอันเนาะ อ๋อ ของน่าจะเต็มนะฮะ ยัดสมุดก่อน สิบเอ็ด โอเคนะครับ ได้ทั้งหมดสามสิบอันนะ เปิดรัวเลยนะครับ ไปลุย ขัดกามาแล้วหนึ่งเอ้ย โอ้โหอันนี้ได้เป็นคุม น่าจะเป็นคุมผีแต่ว่ามีวันไอ้เหี้ย ถ้ามันขายได้มันก็น่าจะเป็นแบบกล่องใช่ปะ แต่ว่าไอเนี้ยมันจะมีแบบกล่องกับแบบไอ้นี่ใช่ไหม คุมผีใช่ไหม เอาไม่ใช่นี่หว่า Dark Party สามสิบวัน ก็ยังดีวะ <laughs> ได้ใส่สามสิบวัน แต่ที่แย่ที่กว่านั้นก็คือ <laughs> ได้ขัดกามาสองอัน โอ้โห my god อย่างอื่นก็คือยาล้วนเลยนะ อันนี้ก็คงไม่ใช้เพราะว่าเราใส่แบรนด์เคออสเจ็ดอยู่แล้ว นึกว่าเป็นคุมผีนะ อยากได้คุมผีมากเลยนะ คุมแฟนซีปีกอะใช่คุมดิ แฟนซีปีก โอ้ my god ได้แฟนซี Dark Party มาใส่สามสิบวันนะ ก็ช่างมันเถอะ <laughs> สาม ไอ ดี เปิดไปเท่าไหร่วะ ประมาณ หกสิบกว่ากล่องปะหกสิบกว่ากล่อง ก็ตามที่เห็นนะครับ เกลือนะ เกลือ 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 เกลือนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาเปิดให้ลุ้นด้วยกันใหม่วันหลัง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ